เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้เราฝาแฝดกันทั้งแก๊งนะเนี่ยฝาแฝดกันทั้งแก๊ง ใช่ปะ ฝาแฝดกันทั้งแก๊งเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
แต่งตัวหมดคนเลย
ใช่ครับฝาแฝดกันทั้งแก๊ง
เป็นฝา ใครเป็นหัวหน้าช่วยเปลี่ยนเป็น 4v4 ด้วยนะ
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
เดี๋ยวใครเป็นหัวหน้าช่วยเปลี่ยนเป็น 4v4 ด้วยครับ 4v4 อะไรก็ได้ครับ ไม่เอาเกาะสวรรค์ครับ 4v4 ครับ เร็วๆครับชักช้าได้ เร็วๆครับ 4v4 ครับใครเป็นหัวหน้าช่วยเปลี่ยนด้วย
ใครครับใครครับชื่อว่าอะไรครับ อัดคลิปอยู่ครับ อัดคลิปอยู่ครับ
ใครเป็นหัวหน้าช่วยเปลี่ยนด้วยนะครับช่วยเปลี่ยนโหมด
4v4 ครับ
ใครเป็นหัวหน้าช่วยเปลี่ยนด้วยครับ เร็วๆครับชักช้าอยู่ได้ครับ เร็วๆครับ
กดเตรียมพร้อมก่อน
โอ้ยไม่ใช่เกาะสวรรค์ครับ 4v4 ครับ ให้เป็นหัวหน้าช่วยเปลี่ยนด้วยครับ เปลี่ยนด้วยครับเป็น 4v4 ครับ 4v4 อะไรก็ได้ครับ เร็วๆครับ เดี๋ยวไม่ทันเขาครับ
เดี๋ยวมี คนออกไปครับ
เร็วๆครับ
เร็วเลยดิโอ้ย เร็วเลย ช่วยแบน 4v4 ด้วยดิ ยูทูบเบอร์ระดับหนึ่งเลยเนี่ย
เร็วๆครับ ชักช้าอยู่ได้ครับเดี๋ยวไม่ทันเขา เร็วๆครับ
เฮ้ยนี่เปลี่ยนเป็น 4v4 แล้ว
แล้วครับ
กดเริ่มเกมเลยครับ
โอเคครับดีมากครับ ห้ามขัดคำสั่งครับ
เยอะจริงๆ
เดี๋ยวคลิปนี้อัดแค่แป๊บเดียวผมจะได้ไปเรียนออนไลน์ เฮ้ยหวัดดีฝาแฝด
สวัสดีฝาแฝดจอมป่วนครับ
<laughs> ฝาแฝดจอมป่วน
เราตั้งชื่อแก๊งว่าอะไรดีครับ ตั้งชื่อแก๊งว่าอะไรดีครับ
Halloween Day ผมปิดไมค์ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ใครมาเรียนออนไลน์เนี่ย290 ค่ะ
ก็ติด นะ มาเล่นเกมแล้วก็เรียนออนไลน์มันจะ ได้
เฮ้ยผมล้มผมล้มอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยผมล้มอ่ะผมล้มอ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบเค้ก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 
เฮ้ย ฝันว่ามีคน
มีคนมา ฝันว่ามีโอ้ยล้มกันทั้งแก๊งโอ้ย
โอ๊ยล้มอ่ะเมื่อกี้มันมีคนอยู่ในบ้านนะแต่ตอนผมว่าจะไปตั้งหลักอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็อ้าวคนดีหว่า
อ้าวเลย
ใช่
อ้าวเลย
เข้าโรงพยาบาลแบบทอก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 ฝันว่ามีคุณหมอปะตอกประตูก๊อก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 
อย่าเพลงลิขสิทธิ์ ไม่สู้ไม่สู้เลย
เพลงใหม่ โอ้ขึ้นมาเลยครับไม่มีเป็นผี
เฮ้ยผมไปกดซูม
ไปไป มาเรียนอะไรแถวนี้
กอไก่ถึงฮอนฮูก
บอกว่าให้เรียนก่อน
กอไก่ถึงฮอนฮูกอยู่
อุ้ย มันไม่ช่วยเลยเหรอ
แล้วคุณแสงอยู่ไหน ผมจะรู้เหรอ
<laughs> คุณก็ถือปืนพก
ใครเนี่ยใครดูอยู่บักแสงเหรอ
เออใช่
อุ๊ยตายหมด ยกทีม
แล้วคนแจกทีมให้ดูแบกทีมแบบของจริง ไม่เชื่อลองดูครับ
พูดไปเรื่อยเปื่อย พูดไปเรื่อยเปื่อยครับแต่ความเป็นจริง ผมใส่เกราะแน่นหนา
คราวนี้ผมจะแบกทีมให้ดู
เฮ้ยผมแตกต่างจากคนอื่นวะ เขาเล่น
เฮ้ยผมใส่กล่องกัน ผมก็เลยแตกต่างจากคนอื่น <laughs> เออ มาตาท้ายเดี๋ยวผมแบกเอง มันชอบ
ชี้ปลบปลบปลบมีปัญหาเหรอ ชึบอึบ
โอ๊ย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  คุณก็ระวังนะมีศัตรูอยู่ เฮ้ยนี่
เฮ้ยช่วยด้วย
First blood. ทั้งแก๊งเลยอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลย
ใครมากรีดร้องช่วย
เดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดซาก คราวนี้แบกทีมจริงละเราไปซุ่มถ้าเราไม่ซุ่มก็ไม่ได้ ใช่ไหมไอตัวปวด
คิดว่าจะซื้อระเบิด เฮ้ยมันทิ้งไอ้บอลให้เรา เห็นไหมเมื่อกี้
ผมเองผมเป็นคนทิ้งเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆเฮ้ย
เออแหละตอนผมเป็นคนทิ้งเองแล้วผมก็เก็บมาตอนผมจะเล่น
เฮ้ยอ่างอาบน้ำใน Free Fire
โอ้ใครๆเขาก็เห็นหมดแล้ว
เออรู้อยู่แค่บอกเฉย
เฮ้ยทำไมไม่เข้าหัว
เออครับยิงตัว ไม่ยิงหัวแล้วไปโดนตัวยิงตัวแล้วไปโดนหัว
โอ้ยโอ้โห damage โคตรแรง คุณก็ไม่มาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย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  มันอยู่บนหลังคาคุณแสง
เออ
เฮ้ยมันเต้นไก่วะ
เอ้าล้มทั้งสอง เอาไอ้นี่มันขึ้นมาเอา
ใครวะ <laughs>
ใครแล้วไม่มองหลังเลยวะ
First blood.
มาแบบไม่รู้ตัว
Double kill.
นี่ไง
เฮ้ยขอให้เราชนะนะ
เออใช่ใช่ใช่
เพื่อนคนนี้ซุ่มบนหลังคา
เยี่ยมให้เลยเยี่ยมให้
โอ้โหตาย เฮ้ยเพื่อนคนนี้ปะทะกับศัตรูอยู่
อุ้
ให้ขอให้ชนะ
ย
เฮ้ยคนนี้ลงมาจากหลังคาแล้ว
ขอให้ชนะครับขอให้ชนะ
เฮ้ยคนนี้ล้มแล้วเหรอ เอ้า
อ้าว สรุปว่า
เหลือคนเดียว ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ใครวะเดี๋ยว
ใครว่าต้องดู
เฮ้ยผม โอ้โหสังหารหนึ่งด้วยซ้ำศพ
เอา คุณก็สังหารหนึ่ง เฮ้ยแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งสังหารหนึ่ง ไม่ก็สุ่ม
เข้าโรงพยาบาลแบบเป๊ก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 ต่อไปหมวดโซนฟรีสไตล์นะครับ
ต่อไปโหมดโซนฟรีสไตล์นะคะ ต่อไปโหมดโซนฟรีสไตล์โซนฟรีสไตล์ครับ เอาโหมดโซนฟรีสไตล์ครับ บอกว่าโหมดโซนฟรีสไตล์ไง เฮ้ยแมวมันขยับหน้าพร้อมกัน เนี่ย
เพราะผมจะเตะใครดีเตะไม่ได้สักคน โอเคขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย กดบ๊ายบายครับขอลาไปก่อนครับขอไปเรียนออนไลน์ก่อนบ๊ายบาย ครับ ขอไปเล่นออนไลน์ก่อน เฮ้ย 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 ใครกด
ขออีกตา ขออีกตาครับ ถ่ายอยู่ ถ่าย
มันแสงใช่ไหม กด โอ้
อะไร ผมไม่ได้กด ผมไม่ได้เป็น
ใครกด บอกมา
ผมไม่ได้เป็นนะ โอ้ 3 ต่อ 4 โอ้โห 3 ต่อ 4 ไอ้ก๊อตหายไปไหน เออ อยู่ตรงนี้ดีมาก
ผมว่าผมไปปะทะกับศัตรู ผมไม่ได้ตาย
ขึ้นมาแล้ว ผมขึ้นมาซุ่ม
ช่วยด้วย
เออ เดี๋ยวผมขึ้นมาซุ่มเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมขึ้นมาซุ่ม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอา ผมซุ่มอยู่เนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลงมา
เฮ้ย
ลงมา
เลือดผมเหลือหนึ่งเนี่ย
ลงมา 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 ปั๊มยาแล้ว ใช้ได้นะ
เกือบตายแล้ว
ปั๊มยาแล้ว เฮ้ย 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 ศัตรูมันขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เอา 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 เอา
ให้เดี๋ยวเลือดตัว โอ้โห เหลือตั้งเยอะ ไม่ทัน เลือดร่วงเหลือประมาณ
มีเพื่อนออกไปคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ย เพื่อน เพื่อนสุดน่ารัก เฮ้ย เพื่อน มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ออกไปอ่ะ เพื่อน
เออ ได้ข่าวครับว่า GM ช่วงนี้แจกตัวละครฟรีครับ ใช้ได้ 7 วันใช่ไหม ก็อย่าลืมไปเอาด้วยนะ
ไปอุดหนุน
เออ